เป็นอีกโมเมนต์ของพิธีกรมากความสามารถอย่างอั๋น ภูวนาทที่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ภายนอกดูเรียบหรูแต่กลับใส่กางเกงในขาด งานนี้เจ้าตัวได้นำภาพกางเกงในตัวดังกล่าวมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนคำพูดของภรรยาเกี่ยวกับกางเกงในตัวนี้ว่า จ๋าอดทนมานานมากแล้วนะ เพื่อดูว่าเธอจะทนใส่มันไปอีกนานแค่ไหน แต่วันนี้ทนไม่ไหวแล้ว ถ้าช่วงนี้เธอขัดสนยืมเงินฉันไปซื้อกางเกงในใหม่ก่อนก็ได้ โดยอั๋นนะคะได้เผยถึงสาเหตุที่ยังคงเก็บกางเกงในตัวนี้ว่า 2คนในโลกที่จะได้รับเกียรติเห็นอั๋นใส่ก็คือจ๋ากับตัวผมเอง แล้วผมก็คิดว่ามันขาดที่ขาไม่ได้ขาดที่เป้า มันก็น่าจะยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์อยู่ไง น้องก็ไม่เคยตกเปอะไรแบบนี้ พร้อมให้ชาวเน็ตเลือกข้างแบบขำๆว่าจะเลือกข้างพี่จ๋าหรือพี่อั๋น ทางนี้เองเพื่อนๆร่วมวงการต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ บ้างก็ว่าเดี๋ยวซื้อใหม่ให้ แต่บางคนก็ว่าใส่แบบนี้แล้วสบายดี